สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ Channel นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะ เป็นปักษ์แรกของเดือนกุมภาพันธ์นะ มาถึงคิวของชาวกรกฎกันแล้วนะคะ เดือนนี้ต้องขออภัยนะคะ จะมาเลทนิดนึง แล้วก็กลับมาทำเป็นรายปักษ์แล้วนะคะ เพราะว่าหลังจากที่ทดลองทำรายอาทิตย์ งานเยอะมากทำไม่ทันนะคะ ก็เลยต้องกลับมาทำนายให้เป็นรายปักษ์นะคะ สำหรับคลิปในวันนี้เหมาะกับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์นะ เช่นมีคนคุยมีแฟนหรือว่าแต่งงานแล้วนะคะ แล้วก็ดูได้ทั้งลัคนาราศีเลย การแบ่งวันที่ได้ทั้งแบบตะวันตกและแบบไทยค่ะ กองแรกจะเป็นตัวตนของชาวกรกฎนะคะ กองที่สองตัวตนคนรัก แล้วก็บทสรุป ท้ายสำรับเป็นไพ่ The Hangman นะคะ แต่ว่าขึ้นมาแบบกลับหัว ช่วงนี้อะไรๆก็จะดีขึ้นนะคะ พลังงานของความอึดอัด อะไรที่ทำให้ไม่สบายใจ หรือว่าสิ่งที่รอคอยอยู่เนี่ยนะคะ จะได้รับการปลดปล่อยตรงนั้นแล้วจะสบายใจมากขึ้น มันอาจจะเป็นเรื่องทั่วไป หรือว่าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์โดยตรงก็ได้นะคะ นี่ถือว่าเป็นพลังบวกมากๆนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ส่วนตัวของคุณ สิบถ้วยกลับหัว Ace of Pentacles กลับหัวนะคะ สองเหรียญขึ้นมากลับหัว แล้วก็มีสิบคทาขึ้นมากลับหัว ไพ่ขึ้นมากลับหัวหมดเลยนะ แต่ก็เป็นไพ่ที่ดีนะคะ สิบถ้วยกลับหัวก็แปลว่า ช่วงนี้เรื่องของชีวิตคู่ชีวิตรักนะคะ มันอาจจะยังไม่ได้อบอุ่นหรือว่าราบรื่นนะคะ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในแบบที่คุณต้องการ แต่ว่าหนทางแห่งความรักที่ดีเนี่ย มันอยู่ตรงหน้าคุณแล้ว ก็อยากให้คุณให้เวลาซึ่งกันและกันเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการให้เวลาตัวเองนะคะ ให้โอกาสคนรักหรือว่าให้เวลาจักรวาลเขาทำงานนะคะ ตรงนี้ก็อาจจะหมายถึงบางคู่ที่ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับความรัก อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการงานการเงินนะคะ ความมั่นคงต่างๆ คุณกำลังจะได้รับแล้วนะ ไพ่ Ace of Pentacles กลับหัวด้วยความหมายเหมือนกันเลยนะคะ ก็คือถ้าคุณรอคอยข่าวดี ความมั่นคงอะไรบางอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเกี่ยวความรักหรือว่าเป็นเรื่องอื่นๆเนี่ย คุณกำลังจะได้รับตรงนั้นแล้วนะ อึดใจเดียวนะคะ ข่าวดีมาแล้วเนาะ แล้วก็มีพลังงานสองเหรียญที่กลับหัวนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณเนี่ยจะต้องตัดสินใจเลือกอะไรบางอย่างที่มันสำคัญในชีวิต แต่ว่าเมื่อตัดสินใจไปแล้วทุกอย่างจะดีขึ้น อาจจะหมายถึงการงานที่สามารถจัดการได้ด้วยนะคะ บางคนอาจจะเคยมีงานที่เยอะมากๆ งานล้นมือ ก็อาจจะเคลียร์งานไปได้บางส่วนนะ แล้วก็จะได้มีเวลากับครอบครัวมากขึ้นนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายเป็นสิบคทาขึ้นมากลับหัว เอ่อ ไม่ว่าคุณเนี่ยจะเคยมีภาระอะไรต่างๆที่เก็บไว้ในใจ เก็บกดเอาไว้เนี่ยนะคะ ช่วงนี้เมย์มองว่าคุณกรกฎเนี่ยเมื่อฟื้นตัวขึ้น เมื่ออะไรหลายๆอย่างมันเคลียร์ไปได้เนี่ย คุณจะมีการปล่อยวางนะคะ มีการ ลดความคาดหวัง แล้วก็ไม่กดดันตัวเองนะ แล้วก็ทุกอย่างนะคะ รอบๆตัวคุณก็จะสดใสมากขึ้น เพราะว่าคุณไม่ได้คิดเยอะนะคะ ก็คือมีการปล่อยวางบ้างแล้วอะนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคนรักบ้างนะคะ มีสี่คทานะคะ มีไพ่แปดคทากับหัว มีอัศวินถือถ้วยกับหัว แล้วก็มีเดอะซัน ไพ่ก็ดีนะ สี่คทานี้ก็หมายถึงความมั่นคงนะคะ ตัวคุณเนี่ยอาจจะยังไม่รู้สึก ยังไม่ได้รับ อาจจะต้องรอนิดนึง แต่สำหรับคนรักของคุณเนี่ย เขารู้สึกเซฟมาก ช่วงนี้มีความมั่นคง แล้วก็มั่นใจนะคะ มีแต่สิ่งดีๆรอบๆตัว ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์เนี่ย ก็คือเขามาเต็มร้อยแล้วนะ มีพลังงานแปดคทาที่กลับหัวอย่างไรก็ตามต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการสื่อสารด้วยนะคะ ในช่วงของปักษ์แรกนี้ บางทีเนี่ย เวลาเรากับเขาคุยอะไรกัน บางทีอาจจะเข้าใจกันผิดได้ ยังไงก็ต้องระมัดระวังเนาะ มีไพ่อัศวินถือถ้วยกลับหัวนะคะ คนรักของคุณเนี่ย ช่วงนี้อาจจะอ่อนไหวเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดคุยกับเขาจะต้องระมัดระวังคำพูดด้วยนะ เขาเป็นคนที่แบบอาจจะคิดเยอะนะคะ ในช่วงนี้ แล้วก็มีพลังงานเดอะซัน ถ้าเป็นเรื่องงานเรื่องส่วนตัวเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะคะ มีข่าวดี มีการประสบความสำเร็จ แล้วก็เดอะซัน ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยก็หมายถึงอนาคตที่สดใสร่วมกันนะคะ ขออภัยเสียงแทรกด้วยนะ ค่ะ มาดูที่บทสรุปนะ มีไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ ก็ข่าวดีเนี่ยจะค่อยๆเข้ามาทีละอย่างนะคะ ในชีวิตคุณ อะไรที่คุณรอคอย อะไรที่เคยทำให้คุณอึดอัดเนี่ย ปัญหาต่างๆเนี่ยจะถูกแก้ไขนะคะ ก็อาจจะไม่ได้มาพร้อมกันทีเดียว แต่ว่าทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นเนาะ แล้วก็รวมถึงเรื่องความสัมพันธ์ด้วยค่ะ มีสิ่งดีๆมอบให้แก่กัน พลังงาน The Tower ที่กลับหัว ไม่ว่าเคยมีปัญหาอะไรที่มันหนักอกหนักใจมากๆเนี่ย คุณประคับประคองผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอนนะคะ ทุกอย่างจะดีขึ้นอย่างแน่นอน ตั้งแต่ปักษ์แรกนี้เลย พลังงาน The Emperor ขึ้นมากลับหัวเนี่ยค่ะ ใกล้จะถึงจุดที่คุณต้องการแล้ว คำว่า Emperor เนี่ยหมายถึงความมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นด้านงานเงินสุขภาพหรือว่าเรื่องความสัมพันธ์นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังจะก้าวไปถึงจุดที่คุณต้องการ ที่คุณตั้งเป้าเอาไว้ ยังไงต้องให้เวลาตัวเองให้เวลาคนรักแล้วก็ให้เวลาจักรวาลที่เมย์บอกนะคะ แล้วก็มีพลังงาน The Devil กลับหัวแล้ว ความโชคร้ายต่างๆมันจะผ่านพ้นไป ช่วงนี้คุณจะรู้สึกว่าคุณมีความโชคดีมากขึ้น อะไรๆมันเป็นใจให้คุณมากขึ้นนะคะ ทุกอย่างก็จะราบรื่นนะ รับพลังงานบวกได้เลยค่ะ ทีนี้ในแต่ละท่านเนี่ยนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นชาวกรกฎเหมือนกันเนี่ย แต่ว่าการที่จะได้สิ่งที่เราต้องการเร็วช้ามันอาจจะไม่เท่ากันนะคะ บางคนถ้าทำบุญมาเยอะนะคะ ก็อาจจะได้รับสิ่งดีๆเร็วกว่านะคะ คนที่อาจจะเคยมีกรรมมีอะไรต่อกัน เจ้ากรรมนายเวรเยอะอะไรเงี้ย มันก็อาจจะมาช้า แต่ว่ามาช้าไม่ใช่ว่าไม่มานะ อย่างที่เมย์บอกนะคะ ต้องมีความอดทนแล้วก็ให้เวลา ทีนี้เดี๋ยวเรามาเปิดพลังงานของไพ่อ่า Oracle กันต่อเลยค่ะ Trust นะคะ Let your friend help you แล้วก็ you deserve love เนี่ยค่ะ ต้องมีความเชื่อมั่นนะ เมย์ตอกย้ำเสมอนะคะ เรื่องของการให้เวลามันก็คือเรื่องของความเชื่อมั่นนั่นแหละ ถ้าเรามีความมั่นใจ เรามีความเชื่อมั่นทุกอย่างมันจะดีอย่างแน่นอนนะคะ อย่าคิดลบนะคะ ช่วงนี้ แล้วก็ let your friend help you เวลาที่เรามีอะไรหนักอกหนักใจเนี่ย เราควรที่จะปรึกษาคนรอบข้างที่เราไว้ใจนะคะ ถ้าเป็นเรื่องความรักก็ปรึกษาคุณพ่อคุณแม่หรือว่าเพื่อนสนิทอะไรแบบนี้หรือว่าญาติพี่น้องแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องอื่นๆนะคะ เรื่องงานเรื่องเงินเนี่ยบางทีคุณปรึกษาแฟนคุณก็ได้นะคะ จะได้ช่วยเหลือกัน มีพลังงาน you deserve love นะคะ คุณสองคนถึงแม้จะผ่านอะไรกันมามากนะคะ อาจจะมีการทำผิดต่อกันไปบ้าง แต่ว่าเมื่อเคลียร์กันได้แล้วทุกอย่างเนี่ยก็ยังเหมาะสมคู่ควรที่จะไปต่อด้วยกันนะคะ ก็ให้เวลานะ ทุกอย่างกำลังจะดีนะคะ บางคนนะคะสำหรับชาวกรกฎเนี่ยก็ได้รับข่าวดีไปเรียบร้อยแล้วหลาย ๆ เรื่องนะคะ ก็ดีใจด้วยนะ แต่ว่ายังมีสิ่งดีๆรอคุณอีกเยอะนะคะ รอรับได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะเปิดไพ่คำแนะนำอีกสำรับหนึ่งด้วยนะคะ เป็น Angel Answer A year from now Choose a new direction นะคะ แล้วก็ It's up to you ภายในปีนี้นะคะ ตัวคุณกรกฎอย่างที่เมย์บอกว่าคุณจะประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมาย มีเรื่องดีๆเข้ามา ไม่ว่าคุณตั้งเป้าอะไรไว้เนี่ย มันจะเคลียร์ได้หมดนะคะ มันจะ achieve ได้หมดในช่วงของปีนี้นะคะ ปีเอ่อหกเจ็ดนี้เองนะคะ แล้วก็ choose a new direction นะคะ เวลาที่เราทำอะไรแล้วมันติดขัด ควรที่จะลองปรับทัศนคติ หรือว่าหาวิธีการใหม่ๆในการรับมือกับสิ่งนั้นนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น มีไพ่ It's up to you ก็คือทุกอย่างอยู่ในกำมือของคุณอ่ามันขึ้นอยู่กับคุณนะคะ ว่าคุณอยากได้อะไรคุณก็ทำในสิ่งนั้นได้เลยนะคะ ที่สำคัญคือความคิดต้องคิดบวกต้องมั่นใจในตัวเองนะ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำจากจักรวาลนะคะ จะเอาไปปรับใช้ในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันหรือว่าความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายคำทำนายวันนี้นะคะโดยการเปิดไพ่ Love Message นะคะไพ่ใบนี้อยากออกนะ Life is a series of constantly shifting cycles. When we resist change, we resist the natural flow of life and create unnecessary stress. Go with the flow, you will be surprised where it leads. เนี่ยค่ะ มันสอดคล้องกับไพ่ทั้งหมดที่เมย์เปิดเลยนะคะอ่า message ถึงคุณจักรวาลบอกว่าชีวิตคนเราอะนะมันก็เหมือนกับวัฏจักรที่วนเวียนนะคะ มันมีขึ้นมีลง การที่เราไป resist หรือว่าไปต่อต้านไปพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะในความเป็นจริงเนี่ยมันก็เหมือนกับการ create หรือว่าสร้างความไม่สบายใจโดยใช่เหตุเปล่าๆคือ อยากให้เรายอมรับอะค่ะว่าบางทีเราก็เจอในสิ่งที่ดีบางทีเราก็ต้องเจอกับ challenge บ้างปัญหาบ้างอย่าไปต่อต้านมันนะคะโดยการคิดมากแล้วทำให้เราเกิดความเครียดนะคะบางทีเวลาที่เราดิ้นมากเกินไปเวลาเราเจอสิ่งไม่ดีอ่ะมันก็อาจจะทำให้เราไปเจอสิ่งที่มันแย่กว่าที่เขาเรียกว่าหนีเสือป่าจระเข้อะไรแบบนั้นน่ะนี่ก็คือสิ่งที่จักรวาลเนี่ยจะสื่อสารคุณลอง go with the flow คือปล่อยไปตามธรรมชาตินะคะโชคไม่ดีบ้างโชคดีบ้างนะคะได้รับสิ่งที่ดีบ้างเจอคนไม่ดีบ้างอะไรต่างๆปล่อยไปตามธรรมชาติเลยไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปซีเรียสกับมันมากนักบางทีเนี่ยสิ่งที่รอคุณอยู่เนี่ยมันอาจจะเซอร์ไพรส์คุณก็ได้ว่า ผลตอบแทนของความอดทนของเราเนี่ยมันก็คือสิ่งที่ดีที่สุดนะคะที่รออยู่นั่นเองนะอันนี้ก็เป็น message นะคะจากจักรวาลนะที่มอบให้กับคุณกรกฎในช่วงนี้นะคะเมย์มองว่า message เนี้ยมันน่าจะสื่อถึงสิ่งที่คุณกำลังจะได้รับสิ่งดีๆที่คุณจะได้เป็นรางวัลของคุณในชีวิตนี้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณชาวกรกฎแล้วก็ชาวสองทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมนะคะถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกันด้วยแล้วก็ถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวหรือว่าสนใจหินมงคลนะคะส่งเสริมความรักความสัมพันธ์หรือว่าการงานการเงินก็ติดต่อเมเม่ได้เลยที่ไลน์เดียวกันนะแล้วก็วันนี้ต้องขออภัยเสียงแทรกด้วยนะคะเสียงแทรกเยอะหน่อยนะค่ะสวัสดีค่ะ เข้ามาเพิ่มแล้วนะคะสำหรับหินเมตตามหานิยมหรือว่าหินส่งเสริมความรักนะคะอย่าง Rose Quartz นะคะ มีทั้งหมดสามแบบนะคะตอนนี้มีสิบสี่มิลนะคะขนาดใหญ่นะคะมีเก้ามิลสวยมากค่ะแล้วก็แปดมิล ที่จะมีรูปร่างพิเศษนะคะถ้าสนใจเนี่ยติดต่อได้เลยนะคะ ไลน์ ชโย underscore stone นะคะ